ผู้กัน ผู้กันเป็นไรหรือเปล่าอ่ะ
สงสัยโรคประจำตัวกำเริบอะเก่ง เฮ้ย เก่งเขาอุตส่าห์ให้แกมานะแล้วแกทิ้งแบบนี้ได้ยังไงอะ
สวยๆอย่างฉันอ่ะผู้ชายก็มีตั้งเยอะตั้งแยะ เก่งอ่ะก็เป็นแค่ของเล่นของฉันแหละ
เมื่อกี้ บนรถไปแล้ว เรามาต่อบนเตียงกันดีกว่านะ ปังปอนสุดที่รัก
ถึงฉันจะหักหลังแต่อย่างน้อยฉันได้ทำในสิ่งที่ถูกต้อง ฉันทนเห็นแกกับแน็กหลอกเก่งต่อไปไม่ได้แล้ว
แต่ฉันเป็นเพื่อนสนิทแกนะ
เพื่อนที่แท้จริงเขาไม่สนับสนุนให้เพื่อนเดินทางในทางที่ผิดหรอกนะ เฮ้ยปังปอน ปังปอนอยู่ไหนเนี่ยเฮ้ยงานแต่งตัวเองแท้ๆอะ กลับหายตัวไปไหนมาเนี่ย เฮ้ยปังปอน ปังปอนปังปอนแกออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะปังปอนวันนี้เป็นงานแต่งแกเก่งนะแกจะมาทำกับคนอื่นแบบนี้ไม่ได้นะปังปอนแกออกมาเดี๋ยวนี้เลย
ปังปอน ปังปอนอยู่แถวนี้หรือเปล่าปังปอน
เฮ้ย ถ้าเกิดว่าเก่งมาเห็นปังปอนตอนนี้ต้องเป็นเรื่องใหญ่แน่ๆเลยอะ เอาไงดีวะ
ปังปอน
งั้น งั้นเอาเอาแบบนี้ก็แล้วกัน
ผู้กัน ผู้กันเป็นไรหรือเปล่าอ่ะ
สงสัยโรคประจำตัวกำเริบอะเก่ง
งั้นเดี๋ยวเก่งโทรเรียกรถพยาบาลให้นะ
เอาเก่งเก่งเก่ง ไม่ต้องเรียกรถพยาบาลหรอก เก่งช่วยไปเอายาที่รถของผู้กันได้ให้ได้ไหมอะเพราะว่าถ้าเก่งโทรอะกว่ารถพยาบาลจะมาผู้กันกินยาก็คงจะดีขึ้นแล้วอะ
โอเคโอเคงั้นผู้กันรอตรงนี้แป๊บนึงนะเดี๋ยวเก่งรีบเอายามาให้
ปังปอนแกรีบออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะปังปอน ปังปอน
ใช่นี้หรือเปล่าอ่ะ
ใช่ใช่เก่งขอบคุณมากนะ
เอา ผู้กันรีบกินยาเขาสิจะได้ดีขึ้น
คือ ผู้กันดีขึ้นแล้วอะเก่งขอบคุณมากนะ
เอาเหรอ โอเคงั้นถ้าผู้กันดีขึ้นแล้วเนี่ยเก่งขอไปตามหาปังปอนต่อก่อนนะ
อืมแต่ เห็นปังปอนเขาบอกว่าเขาปวดปวดตัวเก่งผู้กันว่าปังปอนน่าจะไปพักที่ห้องที่โรงแรมแน่เลยอ่ะเก่งลองไปตามหาที่โรงแรมดีไหม
อ๋อเอาเหรอ อืมโอเคงั้นเราไปกันเถอะ
โอเคไปไป
ปังปอน ปังปอนอยู่ที่นี่หรือเปล่าอ่ะ ปังปอน
ปังปอนแกอยู่ไหนอะแกออกมาได้แล้ว
สงสัยปังปอนจะไม่อยู่ที่นี่อ่ะผู้กัน
เออสงสัยปังปอนก็คงจะออกไปหาอะไรกินน่ะเก่งเขาคงจะหิวอ่ะงั้นเดี๋ยวผู้กันออกไปหาปังปอนให้นะ
ผู้กัน ไม่ต้องหรอกเดี๋ยวปังปอนเขาก็กลับมาแหละ
อ้าวแล้วทำไมเก่งไม่ไปหาปังปอนแล้วล่ะ
คือเก่งไม่อยากบังคับหรือทำอะไรที่ปังปอนเขาจะอึดอัดนะ บางทีปังปอนอาจจะ อยากนั่งพักคนเดียว หรือกำลังคุยกับกลุ่มเพื่อนเก่าอยู่ก็ได้ เก่งอยากให้อิสระกับปังปอนนะไม่อยากจะไปตามติดอะไรขนาดนั้นหรอก
เก่งคงจะรักปังปอนมากเลยอะสิ
ใช่สิเก่งนะรักปังปอนมากเลยนะ ผู้กันก็รู้นี่กว่าที่จะมีงานแต่งแบบวันนี้ได้เนี่ยไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะ เก่งเนี่ยต้องพยายามมากเลย เพราะว่าปังปอนเนี่ยเขาอยากจะมีงานแต่งที่มันหรูหราเก่งก็เลยต้องพยายามเยอะหน่อยอ่ะเพื่อให้ปังปอนเนี่ยได้มีความสุขแบบที่ต้องการไง ขอบคุณมากนะครับ นี่ กว่าจะมีแบบทุกวันนี้เนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายเลยนะเก่งก็เลยอยากจะรักษาไว้ให้ดีที่สุดนะ นี่แต่เก่งก็ขอบคุณผู้กันมากเลยนะที่เป็นเพื่อนที่ดีให้กำลังใจเก่งมาตลอดเลยอะขอบคุณนะ
อืม ไม่เป็นไรหรอก แค่นี้เอง พอเก่งพูดแบบนี้ ก็ทำเอาฉันรู้สึกผิดกับเรื่องที่ผ่านมาเลยอะ ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย อีกคนนึงก็เพื่อนสนิทที่คบชู้ ส่วนอีกคนก็เป็นเจ้าบ่าวที่ดีมากขนาดนี้
นี่ผู้กันก็ไปพักผ่อนเถอะนะ เมื่อคืนเนี่ยก็ทั้งแต่งหน้าแต่งตัวให้ปังปอนคงจะเหนื่อยแย่เลย เดี๋ยวปังปอนเนี่ยเก่งตามหาต่อเอง
เออ เก่ง คือ ผู้กันมีอะไรจะบอกเก่งอะ
มีอะไรเหรอผู้กัน